Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเช้าไม่ใช่เช้าแล้วเดบ่ายแล้วเดโอ้โหนี่บ่ายโมงครึ่งแล้วนะตอนที่อัดคลิปอยู่นี้นะครับ <laughs> จะบอกว่าเช้าที่สดใสมันก็ไม่ได้สดใสแล้วนะครับผมเมื่อคืนนี้ เอ่ออะไรนะนอนเที่ยงคืนตื่นตีสองนะครับผมแล้วก็ยาวลากยาวมันมาจนถึงตอนนี้นะบอลจบตีสี่นะครับผมคู่ชิงชนะเลิศยูโรปาลีกแมนยูกับสเปอร์มีเรื่องที่ให้พูดถึงกันมากมายเดี๋ยวในคลิปนี้อาจจะขออนุญาตเกินๆนะครับแทรกๆนะครับประเด็นของแมนยูเข้าไปด้วยเกี่ยวกับเอ่อเรื่องนั้นนะครับเกี่ยวกับคู่คู่เหตุการณ์ในคืนเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ผสมผสานกับวันนี้เกมเปิดแล้วนะครับผมเราเข้าไปดูกิจกรรมใหม่นะครับมีอะไรพิเศษหรือเปล่าผมจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยผมทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับผมเป็นคลิปข่าวเกี่ยวกับ <laughs> กิจกรรมและแพ็ควันนี้นี่แหละนะครับแต่พอทำคลิปเสร็จปุ๊บเกมเปิดปั๊บโถต้องมาพูดใหม่เรื่องเดิมแต่ว่าเราก็มาเข้ามาดูของจริงในเกมนะครับเดี๋ยวดูว่ามีอะไรน่าสนใจด้วยหรือเปล่านะครับผมไป ลุยวันนี้จะเป็นวัน login วันที่ สิบห้า นะครับแล้วก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของกิจกรรมครบรอบ แปด ปี eFootball Mobile นะครับถ้าเกิดใคร login ทุกวันไม่ขาดไม่ลาไม่ตายไม่สายคุณจะ login ได้ สิบห้า ครั้งในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเมื่อวานนี้ใครที่เล่นกิจกรรมเคลียร์เปิดไปแล้วเนี่ย ยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้คุณจะได้เปิดเลือก Epic ฟรีหนึ่งตัวในวันนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใคร login ไม่ครบไม่เป็นไรก็เข้าไปเล่นเคลียร์ภารกิจเข้าไปเคลียร์อีเวนต์ได้ก็น่าจะครบ ยี่สิบเอ็ด ครั้งเหมือนกันนะครับไล่เก็บย้อนหลังได้นะครับผมกดไปเลยปึ๊บอันนี้คือสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะทุกคนนะส่วนตัวไหนน่าเลือกอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะขอทำคลิปแยกแล้วกันจริงๆผมก็ทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับผมตั้งแต่กิจกรรมมาวันแรกๆเลยว่าแพ็คเอ่อเอ่อแพ็คแปดตัวเนี่ยตัวไหนน่าเลือกนะครับผมซึ่งก็มีหลายคนคอมเมนต์ถามแล้วก็ทักแชทมาถามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแล้วกันนะครับโอเค ใครอยากให้ผมเลือกก็ลองทักแชทมาก็ได้นะหรือว่า ลองคอมเมนต์นะครับลองคอมเมนต์ใน ในคลิปนี้หรือว่าในเพจก็ได้นะครับผมเออเดี๋ยวผมจะไปลองไล่ดูนะแคปแคปแคปรูปทีมของตัวเองมาว่าเออควรเลือกตัวไหนอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวแยกคลิปไปแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคคลิปนี้เรามาดูของใหม่กันด้วยดีกว่านะครับผมเด้งขึ้นมา Showtime เอ เอฟ ซี เอ่อ Asian Qualify Qualifier นะครับนักเตะเอเชียที่เข้ารอบ เอ เอฟ ซี นะครับผมก็มีแพ็ค Showtime มีสี่ตัวนะครับผมยี่สิบวันในตู้มีหนึ่งร้อยตัวที่สำคัญคนนี้ ซอนฮึงมิน ถึงแม้เมื่อคืนอาจจะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่แต่ก็ลงมาช่วงท้ายเกมแล้วก็ชูถ้วยนะจ๊ะเป็นถ้วยแรกของสเปอร์นะที่อยู่มายาวนานกี่ปีนะสิบปีนะหรือยังไงนะครับก็มี ซี เอฟ แต่ที่สำคัญนะทุกคนผมจะบอกว่าบางคนนี้ว้าวตัวนี้มากที่สุดในวันนี้นะ ซี เอฟ Son Striker Instinct นะครับผม booster เม็ดแรกแล้วก็สไตล์ Poacher อีกต่างหากโอ้โหนี่ตื่นเต้นมากนะครับ ซี เอฟ Poacher Striker Instinct และที่สำคัญคือ บิสเคอร์เลอร์ บิสเคอร์เลอร์ละซ้ำละสายซะเหลือเกินนะฮะใครที่เคยเล่นซอนบิสเคอร์เลอร์ร่างเก่านะครับผมคงจะตุกชัยติดใจแน่นอนนะครับแล้วก็ถามขนาดขนาดอันนั้นเป็นร่างบิสหนึ่ง boost นะครับผมยังทุกวันนี้ยังมีคนถามอยู่ว่าพี่ไอซอนไอซอนบิสเคอร์เลอร์เนี่ยจะวนกลับมาให้เปิดหรือเปล่าผมคิดว่าไอ้ถ้าเป็นร่างหนึ่ง boost อะคงไม่คงไม่วนแล้วนะครับแต่อันเนี้ยสอง boost แล้วแล้วมาบิสเคอร์เลอร์นะครับผมจะเป็นยังไงร่าง ซี เอฟ ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญคือ เราต้องดู stat ด้วยนะครับผม stat ของร่างเก่าที่เป็นบิสเนี่ย kicking power มันเตะแรงและเตะโค้งและจบสกอร์ดีนะครับอันนี้ค่าพลังเริ่มต้น finishing เจ็ดสิบแปดนะครับผมแล้วก็ลูกโค้งแปดสิบเอ้ยลูกโค้งค่าพลังเริ่มต้นดีนะลูกโค้งแปดสิบนะครับผมเอาดิ เอาเด้เอาเด้เอาเด้ผมว่าตัวนี้ peak สุดแล้ว Kicking Power เริ่มต้น เจ็ดสิบแปด เอ้ย แปดสิบเอ็ด นะครับ แปดสิบเอ็ด ใส่ booster พวกเอ่อ crossing booster free kick เทคอะไรพวกนี้นะ น่าจะน่าจะดีนะครับ เออ อันนี้ค่าพลังเริ่มต้นนะครับ ขออภัยด้วยตันสูงสุดอะไรเท่าไหร่ ผมยังไม่รู้นะครับผมเพราะว่าเกมเปิดปุ๊บเข้ามาปั๊บเลยนะครับผมได้ลงคลิปไปเดี๋ยวแอป Database เขาคงอัปเดต เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวคงตามล่ากันแหละนะอ่าแล้วที่สำคัญ สอง เท้า perfect ครับทุกคน สี่ เต็ม สี่ นะครับ perfect regularly very high นะครับความแม่นยำสี่เต็มสี่ความคล่องแคล่วความบ่อยในการใช้ก็ สี่ เต็ม สี่ โอ้โห และร่างนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นร่างทีมชาตินะทุกคนนะแต่ว่ามีโลโก้สเปอร์ด้วยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นไม่มีโลโก้สเปอร์ไม่มีโลโก้สเปอร์เว้ยทุกคนเว้ยอ่าถ้าจะเห็นข้อเสียเพียงข้อเดียวก็คือไม่มีโลโก้สเปอร์นะครับเนี่ยผมเอากล้องหนีนี่ฮะไม่มีโลโก้สเปอร์เพราะเป็นร่างทีมชาติ เอฟ ซี เว้ยทุกคนไม่มีโลโก้สโมสรว่าจะเอาไปเล่นพวกเอ่ออีเวนต์พรีเมียร์ลีกไม่ได้นะครับเพราะตอนแรกผมเห็นบนหน้าเว็บอ่ะนึกว่าจะมีโลโก้สเปอร์ไม่มีครับเอออ่าแต่ก็อาจจะไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องต้องเอาไปเล่นอีเวนต์นะครับเออผมว่าตัวนี้น่าสนสุดในแพ็คนี้ในกิจกรรมรอบวันนี้หรือเปล่านะครับส่วน Showtime อีกสามตัวนะครับก็เป็นทีมชาติเหมือนกันแหละก็ก็ไม่มีโลโก้สโมสรเหมือนกันนะครับผมเนาะก็เป็นใครบ้างวะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่รู้จัก <laughs> อิรักนะครับซาอุดิอาระเบียใช่ไหมเออแล้วก็ในตู้ก็จะมีการ์ดไฮไลท์การ์ดไฮไลท์มีเอ่อประเทศอื่นด้วยนะครับที่เข้ารอบนะแต่ไม่มีไทยเด้อไทยไม่ได้เข้ารอบใช่ไหมมีจีนมีอะไรพวกนี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะหนึ่งร้อยตัวในตู้ครับก็น่าจัดอยู่เหมือนกันนะครับนะมีอ่าผมเข้า ไอ ดี ที่ไม่มีทองเข้ามานะครับ <laughs> เดี๋ยวดูแพ็คอื่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องร่วมสนุกด้วยละ Showtime อินโดนีเซียทุกคนนะครับเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะอัดคลิปนี้ผมเข้าไปดูมาแล้วคือสิ่งที่น่าคิดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ Showtime ของเอ่อตัวอินโดนีเซียในแพ็คนี้นะทุกคนสิ่งที่น่าคิดก็คือว่าตอนนี้แพ็คลูมินิเก้มันยังอยู่ทุกคนลองนึกภาพดูนะแพ็คลูมินิเก้ตอนนี้ยังอยู่หมายความว่าอะไรครับบางคนยังมีความหวังที่จะรี ไอ ดี ลูมินิเก้แพ็คนี้อยู่นะครับแล้วก็มีหลายคนที่ทักแชทมาถามพี่ตอนนี้เนี่ย ไอ ดี ประเภทประเทศอะไรที่แจกทองบ้างนะครับผมจะรี ไอ ดี ลูมินิเก้นะครับผมผมก็ตอบไม่ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่วันนี้ใคร ลองเข้าไปดู ไอ ดี อินโดครับนะมีกิจกรรมอะไรที่แบบว่าแจกทองอะไรหรือเปล่าไม่แน่นะอาจจะมีอันนี้ตอนผมคลิปทำคลิปผมยังยังไม่รู้นะยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับผมแต่แพ็ค Showtime เนี่ยมันเป็นแบบ global มันเป็นแบบสากลมีทุก ไอ ดี ประเทศอยู่แล้วนะครับ ไอ ดี ไทยก็มีนะครับแต่ว่าไอกิจกรรมแยกพิเศษของเฉพาะ ไอ ดี อินโดอ่ะมันก็อาจจะมาพร้อมกับแพ็คเอ่อ Showtime ของอินโดครับอันนี้น่าสนนะเว้ยน่าสนนะลองเข้าไปดูกันนะครับผมหนึ่งร้อยตัวในตู้นะครับแพ็คนี้นะถ้าใครจะเปิดก็เปิดนะผมไม่เปิด <laughs> อ้าวคุณคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเป็น Showtime ของไทยอ่ะคนไทยก็อยากเปิดใช่ป่ะอันนี้คืออินโดคนอินโดก็อยากเปิดอยู่แล้วทุกคนเขาก็ทำมาขายเฉพาะคนที่เออเป็นประเทศนั้นๆนะครับผมแต่ว่าเอามาให้เปิดหมดอ่ะนะเป็น ไอ ดี ประเทศไหนเอามาให้เปิดหมดกันนะครับและวันนี้ครับผมฉลองแชมป์ Winner Campaign กับ เอฟ ซี บาร์เซโลนาคล้ายๆกับบาเยิร์นเลยนะบาเยิร์นก็ฉลองแชมป์นะครับบาร์เซโลนาก็ฉลองแชมป์นะครับผมมีการ์ดไฮไลท์ห้าตัวในตู้นะห้าตัวในตู้เนี่ยก็สามารถเอ่อเปิดฟรีได้หนึ่งครั้งจากการ login นะครับพอ login เข้ามาปุ๊บเนี่ยแจกเลยนะครับเหมือนกับตอนบาเยิร์นเลยนะครับไอ้กดรับเลยครับเปรี้ยงเข้าไป กดรับเลยนะครับนี่สามารถเปิดได้เลยหนึ่งครั้งนะครับผมแต่ถ้าจะเปิดเพิ่มอีกสองครั้งนะมันฟรีทั้งหมดเนี่ยสามครั้งนะครับเปิดเพิ่มอีกสองครั้งเนี่ยไปเล่นอีเวนต์ในธีมอีเวนต์นะครับผมก็เปิดเพิ่มได้อีกสามนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะเปิดโดยแบบเอาห้าตัวเลยก็ใช้ทองเปิดเพิ่มได้อีกสองครั้งนะครับผมไปการ์ดก็จะมีแบบว่าริบบิ้นโปรยปลายนะครับเหมือนกับภาคเอ่อภาคที่แล้วนะครับบาซ่าก็จะมีพวกการ์ดแบบนี้เหมือนกันนะครับผม background เป็นริบบิ้นโปรยปลายนะครับผมห้าตัวในตู้นี้เอามาเลยบางคนบอกว่าไอ้ตอนเนี้ยเหมือนจะมีลามินยาเมามาเป็น Showtime แจกหรือเปล่านี่กระแสบางกระแสก็แบบแบบเออมีการคาดการณ์ไว้แบบนั้นนะครับสุดท้ายไม่มีอ่ะยาเมาก็มีแค่การ์ดไฮไลท์นะครับ ถ้าแจกการ์ด Showtime นี่ไม่ได้แจกนานมากนะถ้าแจกการ์ด Showtime มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก partner จริงๆนะครับผมพวกเอ่อเนมาเมสซี่อะไรพวกนี้ที่เป็น Showtime เมื่อก่อนในบูโน่ฟ r นันเดสนะครับผมแต่หายไปนานเลยนะ Showtime ฟรีแบบ login แล้วแจกเลยนานมากแล้วไม่ได้แจกนานมากแล้วนะส่วนใหญ่ต้องไปเล่นกิจกรรมแบบมีเงื่อนไขแล้วก็ค่าพลังก็ไม่ได้สูงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยามาก็คงไม่มีในเร็วๆนี้นะครับผมเนาะเอ่ออีกสี่ตัวในตู้นะครับนอกจากยามามีเปดี้ลาฟินยาเลมอนดอฟซี่นะครับแล้วก็กุนเด้นะก็มีตัว top ๆเหมือนกันนะครับการ์ดไฮไลท์ก็ยังไม่มี booster เช่นเคยนะคะอ่ะมีสามแพ็ควันนี้นะครับผม เอ เอฟ ซี Asian Qualifier Showtime นะครับ Showtime อินโดนีเซียแล้วก็การ์ดไฮไลท์บาร์เซโลนา Winner Campaign นะครับผมแต่การ์ดเขียวก็มีปกตินะครับตามที่เปยมาเมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อวานนี้ผมยังแซวมิโตมะมาอยู่เลยนะ <laughs> ขอให้มีมาสักตัวเหอะมิโตมะคุโบมินามิโนะมิโตมะคิคุโบมินามิโนะมิโตมะคุโบมินามิโนะสลับกันไปอยู่เงี้ยนะขอให้ได้แบบยิงสักลูกนึงเถอะพี่โคก็จัดมาให้อยู่แล้วสามตัวเนี้ยมาบ่อยบ่อยนะฮะมาบ่อยบ่อยนะครับมิโตมะคุโบมินามิโนะต้องมาสักตัวหนึ่งอะ <laughs> ไหนหาตัวแมนยูหน่อยดิวกไปแมนยูอีกแล้วไม่มีไม่มีอันนี้เป็นผลผลงานในลีกผลงานในลีกก็เพิ่งแพ้อะไรนะแพ้เชลเพิ่งแพ้ไปไม่ใช่เหรอนี่ไงกูโกเลยย่าไงยิงใส่แมนยูอ่ะอู้กูโกเลยย่าอู้กูกูเลยย่ากูกูเลยย่า <laughs> ใช่แล้วเพลงกูกูเลยย่าละ เออมี skill อะไรวะซูเปอร์ไอ skill พิเศษ hard worker ผู้ทำงานหนักนะครับ skill จบสกอร์อะไรมีไหม fighting speed aerial superiority นะครับผม heading อ่ะมี skill heading เนี่ยอ่าเออหม่งเข้าใช่ป่ะเออใช่ใช่ใช่หม่งเข้าหม่งเข้าหม่งเข้ามี skill heading มานะครับผมเอ่อมีใครอีกที่น่าสนใจการ์ดเขียว เมื่อวานมีโปรยเปยมาสามคนนะฮะก็คือมิโตมะนะครับยูเลียนอวาเลสนะครับผมอวาเลสแล้วก็อีกคนหนึ่งใครวะลืมไปแล้วผมลืมไปแล้วใครวะเนี่ยลืมจริงๆเนี่ยประตูประตูอีกตรงนึงนะครับผมมอสเตล่าตัวนี้นะครับมุสเลเลล่านะอ่ามัสเลล่าถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะทุกคนนะลิ้นพันนะตัวนี้พูดคำใดอะไรก็ผิดก็ก็ต้องพลาดอะไรก็ต้องขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับผมก็นอนไปสองชั่วโมงนะทุกคนเอ้ยนะโอเคเดี๋ยวผมย้อนมาที่ Winner Campaign ของบาร์เซโลนาแป๊บหนึ่งครับทุกคนเมื่อกี้ลืมพูดไปว่าแคมเปญของบาร์เซโลนาสัปดาห์นี้นะครับผมนอกจากว่าจะมีการ์ด Showtime Highlight มาให้เปิดแล้วเนี่ยครับผมเขามีกิจกรรม Winner Campaign แบบว่าเออเดี๋ยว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 หุยหุยอะไรเยอะเลยอะเฮ้ยมีแพ็คทีมชาติด้วยว่ะเดี๋ยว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 แว็บเดี๋ยวแว็บเข้ามาดูอิตาลีอะไรเนี่ยอิตาลีเบลเยียมแล้วก็มีแพทริกไคเวิร์ดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บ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 เดี๋ยวเข้ามาดูเดี๋ยวเข้ามาดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ European เมอะไรด้วยเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพูดบาซ่าให้จบแป๊บหนึ่งบาซ่าเนี่ยครับผมคือมันจะมีแคมเปญไอ้นี่ด้วยนะครับนอกจากการ์ดไฮไลท์แล้วเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยหายไปไหนวะบนหน้าข่าวว่ามีอยู่นะครับมีเขียนบอกอยู่นะครับเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะอันนี้โปรทองไม่ต้องไปดูว่าของเก่านะฮะเออไหนวะนี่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  Winner Campaign ตรงนี้นะครับผมคือนอกจากการ์ดไฮไลท์แล้วเนี่ยสามตัวฟรีนะ login หนึ่งนะครับเล่นอีเวนต์อีกสองเนี่ยอ่านักเตะก็จะได้ boost นะครับเป็น Live Update Rating Set to A ครับ <laughs> เหมือนกับตอนก่อนอัปเดตใหญ่เลยนะครับบาซ่าก็ได้ไปแล้วรอบหนึ่งนักเตะบาร์เซโลนาทุกคนนะนักเตะปัจจุบันของบาร์เซโลนาทุกคนนะครับผมจะได้รับเฉลิมฉลองแชมป์เรตติ้งฟอร์ม A ทุกคนนะครับผมนะเฉพาะการ์ด standard การ์ดไฮไลท์หรือ Showtime นะครับแล้วก็การ์ด trending เท่านั้นนะครับการ์ด big time ไม่ได้นะครับผมเนาะ big time ก็ big time epic เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ์ดอย่าง epic ของลามินยามาก็ถือว่าเป็นเรตติ้ง B อยู่แล้วมันโกงอยู่แล้วนะครับได้เฉพาะ standard การ์ดไฮไลท์ Showtime และ trending นะครับแล้วก็ต้องเป็นนักเตะปัจจุบันของบาร์เซโลนาเท่านั้นนะครับอย่างเช่นใครมีบุสเกตร่างบาซ่าที่เป็นการ์ดบาซ่าที่ปัจจุบันย้ายออกไปแล้วเนี่ยก็มันจะไม่ได้รับสิทธิ์นั้นเฉพาะนักเตะชุดปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เหมือนครั้งก่อนเลยครั้งก่อนก็บาซ่าครั้งนี้ก็บาซ่าอีกแล้วนะครับฉลองแชมป์ให้อีกนะครับก็เป็น partner หลักนั่นเองนะครับผมเอ้ยบางคนถามว่าพี่เกมนี้เนี่ยแมนยูเป็น partner จริงหรือเปล่าในในในทางปฏิบัติมันก็ไม่ได้แชมป์ไงทุกคนถ้าได้แชมป์อ่ะอีกเรื่องหนึ่งได้แชมป์เนี่ยอาจจะมีแจกฟรีแบบนี้กับเขาบ้างนะครับแล้วก็นักเตะฟอร์ม A ของแมนยูโอ้โหได้แค่ฝันนะครับเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วมันไม่ได้แชมป์แล้วมันแพ้ไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยตายดิพักพวกอ่ะประมาณนี้นะครับหนึ่งสัปดาห์ครับการ์ดบาซ่านะครับผมได้เรตติ้งฟอร์ม A ไปยาวๆนะครับผม อ่าเราไปดูแพ็คกันดีกว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆไหนๆมาดูหน่อยดิแพ็คอะไรบ้างวันนี้น่าสนใจอะแพ็ค full team ที่สำคัญคือดูโค้ชด้วยนะทุกคนนะอิตาลีเบลเยียมแพทริกไคเวิร์ดนะครับผมสามแพ็คแหมนึกว่าเยอะสามแพ็คครับเพิ่มมาสามแพ็คนะครับโอเคอันนี้ของเก่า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 นะครับขอดูอิตาลีหน่อยเด้ หนึ่งพันห้าร้อย ทองที่ทรงคุณค่าครับผมกับการไฮไลท์ครบ full team นะครับผมตาม step เหมือนเดิมขออนุญาตดูโค้ชก่อนละกันนะครับปั๊บเข้าไป long ball counter แปดสิบเก้า long ball counter ที่หลายคนรออ่ะแปดสิบเก้าแต่ดู booster ด้วยนะครับ booster เป็นอะไรครับสอง boost เป็นอะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเนี่ย defensive กับ stamina ว่ะไป boost กองหลังเฉยอิตาลีก็ต้องเน้นเกมรับถูกป่ะนะเออแต่ทำไมซิโมเน่อินซากี้ไปเพิ่มเกมบุกอันนั้นเป็นสโมสรไงเป็นร่างสโมสรโค้ชโค้ชสโมสรนะครับอันนี้โค้ชทีมชาตินะครับผมแล้วก็ star player นักเตะห้าดาวบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี เมื่อแข่งจบนะครับเอาไว้ปั๊มนะครับผมอืมเป็น long ball counter ครับผมแต่ว่าไอ้ booster สอง boost เนี่ยไป support กับพวกกองกลางตัวรับนะครับหรือไม่ก็พวกแบ็คนะฮะหรือพวกกองหลังนะครับผมค่าพลังกองหลังบางคนที่อาจจะสมมติหนึ่งร้อยสี่อยู่นะครับใช้โค้ชคนนี้ก็อาจจะไปขยับหนึ่งร้อยห้านะฮะเออประมาณนี้นะครับค่าพลัง overall ค่าพลังรวมของกองหลังหรือกองกลางบางคนก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับผมนะสำหรับโค้ชอิตาลีนะครับผมเฟเดริโกดิมาโกนะครับโรเลนโซเปเลกินีนะครับเจนจิดอนารุม่านะครับมอยเซคีนนะเอ่อโบริกาโนออโนเจโอโนลีโลดิโลเรนโซนะครับผมซาโดโตนาลีนะครับผมพี่พูดช้าๆก็ได้ชัดๆขอช้าๆชัดๆคาลิฟโอลี่นะครับผมเอออูกาเต้โอ้ยไม่ใช่โอ้ย <laughs> ผมยังหลอนอยู่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอจูนตัวเองแป๊บหนึ่งโอ้ยทุกวินาทีนี่ยังมีความคิดของแมนยูอยู่เลยตอนนี้นะเดี๋ยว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 โอเค <laughs> เห็นตัวยูเป็นอุกาเต้เฉยเลยอ่ะอันนี้คืออิตาลี หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับและแน่นอนครับช่วงนี้ถ้าเกิดใครต้องการซื้อแพ็คนี้เนี่ยผมว่าส่วนใหญ่อะครับคงไม่ได้ค่อยอยากได้การ์ดไฮไลท์กันหรอกอยากได้โค้ชมากกว่าแต่ถามว่าคุ้มค่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ทองหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันเริ่มมีโค้ชทยอยแยกมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันนะขอดูเบลเยียมก่อนแล้วกันเบลเยียมครับผมโอ้ยเกือบกดซื้อแล้วมีทองไม่พออยู่แล้วนะครับ <laughs> มีเควินเดอะบอยบอกเอ้ยยังมีเดอะบอยอยู่นะใครว่าเดอะบอยเป็นร่างสุดท้ายในสีเสื้อของแมนซิตี้เนี่ยอันนี้เป็นร่างทีมชาติก็จริงแต่มีโลโก้แมนซิตี้นะจ๊ะเออเควินเดอะบอยเนาะอืมแถมมาอีกโรเมลูลูกากูนะครับผมเควินเดอะบอยติโบกูตัวเลียโนตอสซานะครับผมมีใครเจเนมี่โดกูก็มีนะครับตึ๊ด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 เอ่ออังเดโอนาน่าไม่ใช่โอ้ยทำไมคิดถึงแต่ตัวแมนยูเนี่ย เอามาดูโอนาน่านี่ผมปล่อยมุกปะเนี่ยบางทีผมก็ปล่อยมุกบางทีผมก็เบอร์จริงนะทุกคนนะนะแต่ถ้าลิ้นพันก็ต้องขออภัยนะ Quick Counter Quick Counter แปดสิบเก้า นะจ๊ะเออ booster ball control กับ Attacking Awareness เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้น่าจะเพิ่มให้กับพวกปีกกองหน้าแล้วก็กองกลางตัวรุกนะครับค่าพลัง Overall นะลูดุยกาเซียนะครับเพิ่ม ball control กับ Attacking Awareness นะครับกองหน้าสายสายสายพิ้วอ่ะนะครับอย่างลูมินิเก้อะไรพวกนี้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เพิ่มจบสกอร์ไงเพิ่มเกมรุกนะครับอ่ะใครที่ใช้กองหน้าปีกนะครับหรือตัวรุกตัวอื่นนะครับผมถ้าซื้อโค้ชคนนี้ไปนะครับผมอาจจะไป ขยับ overall จากเดิมเนี่ยอาจจะ หนึ่งร้อยห้า จะไป หนึ่งร้อยหก อะไรเงี้ยหนึ่งร้อยสี่ จะเป็น หนึ่งร้อยห้า นะครับลองกดเล่นดูในแอปก็ได้นะครับผมลงคลิปไปแอปก็น่าจะอัปเดตแล้วนะนะประมาณนั้นนะครับลูดี้กาเซียนะครับหรือรอรีวิวก็ได้นะครับไม่รู้ว่าจะต้องรีวิวหรือเปล่าวะเนี่ยแพ็คแบบนี้เนี่ยจัดกันหรือเปล่าล่ะต้องรีวิวไหมเนาะแบบนี้นะฮะอาจจะพูดคร่าวๆนี้ก็หลายคนก็น่าจะนึกออกแล้วนะครับแต่สำหรับมือใหม่ก็ค่อยๆฟังผมไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ชินฮะบางทีผมก็เบลอเดี๋ยวก็ชินนะครับนี่ถ้าเกิดใครไม่อยากเปลืองทองนะครับในการต้องซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย เอ่อทองเพื่อจะอยากได้โค้ชเนี่ยก็ต้องรอแบบนี้นะครับโค้ชแยกนะครับแพทริกไคเวิร์ดนะครับห้าร้อยทองสอง boost นะครับสไตล์อะไรจ๊ะปุ๊บเข้าไปโอ้โห possession game อะสายครองบอลครับแปดสิบเก้า booster young player นะครับผมอ่าปั้นดาวรุ่งปั้นดาวรุ่งนะครับแล้วก็ booster สอง boost นะครับ low pass กับ defensive engagement นะครับผมก็เป็นพวกกลางรับเนาะสายพวกเอ่อสาย deep lying playmaker นะสายโฮเพเอ่อโฮโฮบอลอะไรเงี้ยนะครับกลาง orchestrator อะไรประมาณนี้นะครับผมของแพทริกไคเวิร์ดนะครับอ่าถ้าไป boost ตรงๆนะครับผมโค้ชเหล่านี้โค้ชใหม่สามคนนี้นะครับผมก็เป็นไปได้ว่าพอไปใช้แล้วเนี่ยค่าพลัง overall ของเดิมที่เราใช้อยู่นะครับ overall อาจจะเพิ่มขึ้นสำหรับนักเตะบางคนนะครับถ้าเกิดมันเข้าข่ายตามตำแหน่งตามสไตล์ตามที่ผมบอกนะครับผมเนาะเนาะก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าค่าค่าโค้ชมันเพิ่มเป็น แปดสิบเก้า แล้วก็ booster สอง boost สองเม็ดข้างในอ่ะมันจะไป support บางตำแหน่งที่เหมาะสมกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแพ็คใหม่นะฮะโอเคเมื่อก่อนนี้ผมรีวิวยกแพ็คเลยนะเออแพ็ค หนึ่งพันห้าร้อย ทองรีวิวยกแพ็คอัพยกแพ็คเลยนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับผมคนให้ความสนใจไม่ไม่เยอะนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็แค่รอดูแค่โค้ชนะไม่รู้ว่าแนวโน้มในอนาคตพี่โคจะเปลี่ยนกลมดกลเม็ดเด็ดของการ์ดไฮไลท์หรือเปล่าใส่ booster มาสักตัวสองตัวในแพ็คก็ยังดีเนาะคนจะได้เอาไปใช้ดีกว่าเอาไปย่อยนะครับประมาณนี้ฮะมีอะไรเพิ่มเติมป่ะเนี่ยแพ็คอะเอ่อเดี๋ยวขอไล่ดูแป๊บนึงนะผมอาจจะหลงตานะครับปึ๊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 บบางทีดูไม่ทั่วถึงนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นว่าแวบตรงไหนวะ European เมนี่อันนี้อันนี้ของเก่าเนาะอันนี้แพ็คเก่าเนาะแล้วก็ถ้าถ้าผมจำผิดตรงไหนก็ขอขออภัยนะเพราะว่าเป็นการ์ดไฮไลท์บางทีเราไม่ได้เข้าเข้าไปเข้าไปดูมากนักนะครับผมอันนี้อย่าลืมนะอย่าลืมนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอแยกคลิปนะครับผมไปอีกคลิปหนึ่งนะกันนะครับผมว่าตัวไหนหน้าแรกถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้แบบช่วยดูทีมเนี่ยก็ส่งมาในแชทก็ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์ในเอ่อใน Facebook ก็ได้นะครับเพื่อให้เห็นรูปนะครับทีมปัจจุบันของคุณนะครับถ้าเกิดอยากมีส่วนร่วมกันเนาะโอเคแต่แยกคลิปไปนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอร่วมสนุกซอนฮึงมินตั้งหน่อยเดียววะมีอยู่เก้าสิบทองเอง ไอ ดี นี้เนี่ยเดี๋ยวต้องขออนุญาตสลับ ไอ ดี นะครับผมไปอีก ไอ ดี นึงที่มีทองหน่อยนะครับอันนี้อะไรฮะอันนี้เนี่ยจริงๆผมจะทำคลิปเรื่องนี้เนี่ยตอนตอนเช้าแล้วนะครับเห็นข่าวมาตอนสายๆเนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าเอ่อ register นะครับคือลงทะเบียนลงทะเบียนสำหรับคนที่จะไปร่วมงานที่ onsite เท่านั้นนะที่ญี่ปุ่นนะคุณอยากไปปะล่ะนะครับก็จะได้รับพวกของรางวัลด้วยนะครับมีพวกติ๊กเกอร์มีเอ่อเปิดฟรีอะไรด้วยรู้สึกนะที่เข้าไปอ่านดูนะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขคือแบบว่ามันเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าที่ไปชมงานนะไปเยี่ยมชมงานนะครับถึงญี่ปุ่นเลยนะฮะ <laughs> ก็เลยอาจจะไม่ได้เอ่อไม่ได้ไปเน้นเท่าไหร่นักนะครับผมเนาะเนาะบางคนสงสัยว่ามันคืออะไรไงก็ต้องพูดนิดนึงเกินๆนิดนึงนะครับมีอะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจไหมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับไปที่ ไอ ดี ที่มีทองนิดนึงนะครับผมขอลองสุ่มร่วมสนุกซอนฮึงมินสักรอบหนึ่งเด้
A few moments later.
อ่ะมาเอาอันนี้ดีกว่านะครับผมมีอยู่ สองพัน กว่าทองนะครับผมแต่ว่าขออนุญาตร่วมสนุกสักสักสักครั้งหนึ่งสักจุ่มหนึ่งอันนี้เป็นวัน login วันที่สิบห้าของ J ครับ login วันละสิบบาทขาดใจด้วยนะครับทุกคนนะสิบห้าวันหมดแล้วเสร็จสิ้นนะครับแต่ว่าเอ่อมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะถึงวันที่ยี่สิบสามอ่ะยี่สิบสาม แปดโมงห้าสิบเก้านาทีก็คือวันนี้แหละนะก็คือหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะครับก็คือ login ก่อนก่อนเก้าโมงเช้าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่สิบห้าพอดีเลยนะครับใคร login มาครบแบบนี้ก็จะได้สูงสุดเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบทอง <laughs> โคตรเยอะ อ่ะโอเคมาลองซอนฮึงมินกันหน่อยนะครับนี่เด้งมาเลยเหมือนรู้ใจนะครับผมว่าอยากให้เปิดแพ็คนี้ขอซอนฮึงมินหน่อยนะจ๊ะโอกาสก็มากอยู่เพราะว่าหนึ่งร้อยตัวในตู้นะครับแล้วก็มี Showtime สี่ตัวถึงไม่ได้ซอนก็อาจจะได้ปลอบใจ Showtime ตัวอื่นสักตัวหนึ่งแต่ว่าต้องซอนเดขอซอนนะจ๊ะฉลองแชมป์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์หน่อยนะครับยินดีด้วยกับซอนฮึงมินแชมป์แรกของสเปอร์ขอการ์ดนี้มาชายชมหน่อยนะจ๊ะไป ผู้แตกหน่อยจ้าตูม <laughs> ใส่สีเขียวข้างในข้างในสีเขียวข้างในสีเขียว มีมีมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์เปลี่ยนสีหน่อยแดงแดงหืม อันนี้ไฮไลท์ใช่ไหม โอ้ อัสมูน ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอให้จุ่มหนึ่งนะครับ ขอให้จุ่มหนึ่งแล้วกันนะซอนฮึงมินครับฉลองแชมป์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ขอหน่อยนะครับพี่โคจ๋าฮึบ เฮ้ย สองรอบ Showtime ไม่แตกเลยเหรอ มีร้อยตัวในตู้เด้อ เปลี่ยนสีหน่อยแดงๆหน่อย แดงๆโอ้ไม่แดงเลยอ่ะ โอ้ย อะไรวะ เฮ้อเหลือหกร้อยทองทุกคนอ่ะ เพราะถ้ามีเก้าร้อยกดเก้าร้อยจุ่มหนึ่งได้นั่นน่ะฮึบ เจ็ดร้อยอ่ะ ถ้าไปเล่นอีเวนต์น่าจะครบเก้าร้อยนะเนี่ย ใช่ป่ะ โอ้ไม่มีแล้วอะ ถ้าไปเล่นอีเวนต์อีกห้าร้อยห้าสิบน่าจะครบเก้าร้อยได้อีกจุ่มหนึ่งในจุ่มหนึ่งอาจจะมีสิทธิ์นะครับผมหรือว่าผมเปิดทีละร้อยดีกว่าโมโห โมโหขอเปิดทีละร้อยแล้วกันครับโอ้โหนี่ระเบิดตอนนี้เบอร์แล้วไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับผม <laughs> ไม่ควรหน้ามืดเป็นอย่างยิ่งนะครับหน้ามืดพี่แหมสองพันทองทำอย่างกับสองหมื่นทองฮึบอืม อุตส่าห์เก็บมาตั้งนานกะว่าจะรอลูมินิเก้นี่จริงๆเอาเอาทองแบบนี้ไปเปิดลูมินิเก้ดีกว่าไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าซอนนะเว้ยซอนนะเว้ย แล้วมีแค่ร้อยตัวในตู้อ่ะทุกคน ขอหน่อยขอหน่อยสี่รอบอ่ะ คลังเต็มแล้วตอนนี้ อันล็อกไป คลังสำรอง ไป ฮึบเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งตัวหนึ่งตัวแล้วล่ะซอนฮึงมินได้โปรดเถอะได้โปรดพี่น้องขอร้องนะครับผมขอร้องล่ะ ซอนฮึงมินเกาหลีใต้เกาหลีใต้ เบอร์สิบใครวะหน้าซาเลมโอ้ โอ้ย โอ้โหคลิปกี่นาทีแล้วไม่รู้ทุกคนนะถ้ายาวไปขอไปนะเนี่ยเพลินๆไปเลยฮะ ซาเลมเอา เอาดอลอะไรสักอย่างครับ โอ้ย เอาดอลซารี่เหรอ อ่ะอีกสามร้อยไม่แน่ไม่แน่ใครจะไปรู้ล่ะเพื่อได้โชว์ไทม์ตอกแต่สองรอบติดอ่ะ เกลือ อุ้ยขอซอนได้ไหมอ่ะ ขอซอนได้ป่ะขอซอนได้ป่ะอีกสองร้อยเนี่ย เหลือเจ็ดสิบห้าตัวละฮึบ โอ้ย ไอดีนี่มีเชฟเชนโก้เลยเนี่ยเป็นยืนคู่กับซอนแจ๋วเลยเนี่ยเชฟเชนโก้ไปยืนคู่กับซอนร้อยสุดท้าย เรียบร้อย ร้อยสุดท้ายก็เรียบร้อยไปอ่ะใครเปิดก็ขอให้โชคดีนะครับผมเนาะสำหรับแพ็ควันนี้นะครับผมมานี้แล้วกันนะครับโอเคครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับพี่น้อง ตูม
I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.